บทที่ สาม ความล้มเหลวของเซลแมน SALESMEN Failure Syndrome เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาการล้มเหลวของนักขายจะเป็นยังไง เชิญรับชมรับฟังการเทรนนิ่งของบทนี้กันเลยค่ะ
ท่านจะเห็นว่าเกมนี้ง่ายที่สุดเลยเราทำงานกับคนห้าคน แล้วสอนคนห้าคนให้สอนต่อนี่คือสิ่งที่ผู้คนทั่วไปลืมและไม่เข้าใจท่านจะเห็นว่าคนเก่งๆจะสปอนเซอร์คนติดตัวเยอะแยะมากมายแล้วปล่อยให้เขาตายแล้วก็หาคนใหม่แล้วก็โชว์รวยจากค่า jump start ไม่ได้โชว์รวยจากค่า passive bonus ซื้อซ้ำท่านจะเห็นว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รวยในวิธีที่ถูกต้องรวยเพราะขายธุรกิจกินสิ่งที่สำคัญคือคนเหล่านี้จะหลงทางตลอดไปเพราะเขาไม่สามารถสร้างองค์กรสายลึกได้นักธุรกิจเครือข่าย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้วิธีการสร้างสายงานสายลึกใครเห็นด้วยคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยครับผมจะสอนให้ครับสร้างองค์กรสายลึกสร้างอย่างไรดูนี่ครับท่านจะเห็นครับว่าธุรกิจเครือข่ายยิ่งโตลึกทุกคนเนี่ยห้าแตกห้าลงไปเรื่อยๆท่านมีคนหกร้อยยี่สิบห้าในชั้นแรกเลยนะไอ้ชั้นที่สี่เลยนะเมื่อเทียบกับท่านสปอนเซอร์มาสองแล้วทำให้แตกสองชั้นที่สี่ท่านมีสิบหกคนแตกต่างกันในเยอะขนาดไหนแตกต่างกันหกร้อยกว่าคนเพราะฉะนั้นแผนห้าคูณห้าเนี่ยขึ้นทุกตำแหน่งในทุกบริษัทครับเรามาดูครับว่าถ้าท่านอยากจะมีรายได้มหาศาลการลอกแบบลึกเกินกว่าสองชั้นท่านจำเป็นต้องมีระบบที่ใช้งานได้ง่ายระบบที่ผมพูดก็คือระบบการนำเสนอสี่ห้าวินาทีสามขั้นตอนนั้นสอนให้คนรู้จักวิธีพูดและพาทุกคนออกไปทำแบบนี้โดย upline หายหายใจรดต้นคอพาทำปัญหาใหญ่คือ upline ปล่อยเขาทำเองครับไม่มีทางสำเร็จครับอ้าวเธอรู้วิธีแล้วไปทำเองไม่ได้ครับไม่ได้ครับท่านต้องอยู่ด้วยกับเขาตลอดครับหรือท่านเปิดซูมอยู่กับเขาให้เขาโทรให้ดูต่อหน้าเห็นครับอยู่ด้วยกันหรือเปิดซูมเปิดอะไรท่านต้องฟังครับเขาพูดเป็นอย่างไรนี่คือวิธีการทำงานละเอียดวิธีการทำงานใกล้ชิดต่อเนื่องนี่คือวิธีการลงไปสนับสนุนแล้วสอนเขาถ้าท่านสอนบทนี้แล้วให้เขาทำเองไม่โตครับใครเห็นด้วยครับฟังบทสนทนานี้สอนมาเยอะแล้วทีมไม่โตสักทีมีอยู่จริงครับคอมเมนต์ว่ามีอยู่จริงเพราะอะไรรู้ไหม upline อีกแล้วไม่ลงไปเกาะติดสถานการณ์ไม่ลงไปโหนกระแสครับเกาะติดทีมตัวเองครับมัวแต่ไปหาคนใหม่มัวแต่ยุ่งกับงานประจำมัวแต่ยุ่งกับธุรกิจตัวเองทิ้งทีมงานที่สปอนเซอร์มาให้ลุยเดี่ยวไม่ได้ครับ ถ้าท่านรู้ตัวแล้วท่านทำผิดทางท่านรีบกลับมาเรียกประชุมทีมครับแล้วลงทำงานใกล้ชิดครับอยู่ไกลเปิดซูมคุยกันตลอดเวลานั่งดูเขาโทรให้ดูเลยครับนะเปิดซูมเปิด LINE call ครับเห็นหน้าครับเอาโทรให้ดูซิเป็นยังไงสปอนเซอร์ให้ดูซิปล่อยบทสนทนาสิบห้าวินาทีซิเป็นยังไงอย่างนี้จึงจะเห็นว่าเขาทำ work หรือไม่ work ถูกไหมบางท่านอยู่ต่างประเทศทีมงานอยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยท่านจะทำยังไงท่านต้องเช้าถึงเย็นถึงไม่ใช่เอาแต่บอกว่าเออต้องใจสู้ต้องลุยไม่ใช่ท่านต้องสอนไม่ใช่ motivate ท่านต้องสอนให้เขามีองค์กรสายลึกเดี๋ยวเขา motivate เอง Upline ที่ไม่รู้วิธีสอนจะออกทะเลพูดไปเรื่อย upline ที่รู้วิธีสอนจะพาทำทีละ step ตามขั้นตอนนี้เพราะฉะนั้น upline สำคัญอีกแล้วใครเห็นบ้างว่าปัจจัยสำคัญอันดับหนึ่งคือ upline ล้วนๆถ้า upline ไม่ดูวิดีโอนี้ upline ท่านไม่ได้ทำแบบนี้ส่งวิดีโอผมให้ upline ท่านทันทีกดแชร์ส่งไปเลย upline วิธีการทำงานเพื่อสร้างองค์กรสายลึกทำแบบนี้ยังยังไม่จบดูต่อครับการลอกแบบลึกเกินกว่าสองชั้นท่านจำเป็นต้องมีระบบที่ใช้งานได้ง่ายเรามาดูวิธีการลอกแบบบทสนทนานี้เราเรียกว่าอวสานเซลแมนหรือว่าอวสานของนักขายผู้คนจำนวนมากเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายโดยมี mindset นักขายจะขายสินค้าจะขายธุรกิจกินแต่ไม่รู้ครับว่าธุรกิจเครือข่ายจะโตด้วยการสอนให้ทีมงานสร้างสายลึกลงไปสอนให้คนทำได้เหมือนเราสอนให้คนรู้เหมือนเราเพราะฉะนั้นองค์กรของเซลแมนส่วนมากเนี่ย <clears throat> จะมีแต่เขาออกไปขายของและไม่มีลูกติดตัวหรือ upline สอนว่าคุณต้องสปอนเซอร์คนนะคุณถึงจะโตเขาก็รีบไปสปอนเซอร์คนมาได้หนึ่งคนเพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วรูปแบบองค์กรของคนในธุรกิจเครือข่ายจะเป็นแบบนี้คือลึกหนึ่งชั้นใครเห็นด้วยกดเลขหนึ่งลึกหนึ่งชั้น <clears throat> การลึกหนึ่งชั้นมันก็ดูดีถูกไหมหลายคนบอกนี่ไงผมมีองค์กรแล้วผมต้องสำเร็จแน่นอนผมบอกเลยไม่จริงการที่ลึกแค่หนึ่งชั้นแปลว่าท่านไม่มีอะไรเลยการลึกหนึ่งชั้นแปลว่าท่านไม่มีอะไรเลยผมอยากให้ท่านหยุดพิจารณาแล้วดูซิว่าตัวเองลึกกี่ชั้นครับถ้าท่านกล้าท่านพิมพ์ขึ้นมาเลยครับตอนนี้ท่านลึกกี่ชั้น <clears throat> ตอนนี้ท่านลึกกี่ชั้นครับท่านพิจารณาตัวเองครับถ้าท่านยังเป็นรูปแบบนี้ลึกหนึ่งชั้นสองชั้นแค่นี้แปลว่าท่านไม่มีอะไรเลยแล้วต้องทำยังไงลงไปทำงานให้เขาลึกลงไปอีกสิจ๊ะแค่นั้นเลยครับลงไปจับมือกันนัดกันกินข้าวกันนั่งทำงานด้วยกันพากันออกไปนัดผู้มุ่งหวังจัดงานสเต็กเนื้อย่างนำเสนอโอกาสทางธุรกิจเกาะติดทีมงานคนนี้พาเขาลึกลงไปอีกให้ได้ไม่งั้นท่านไม่มีอะไรเลยในธุรกิจเครือข่ายท่านโชว์รวยได้อย่างไรส่วนมากคนโชว์รวยจะมีองค์กรประมาณนี้ครับทีมที่เอามาต่อ บางคนจะเป็นแบบนี้ดูนี่นะนี่คือหายนะแท้ๆพูดให้ฟังแต่คนชอบทำคือคนแรกเนี่ยเก่ง คนที่สองใครก็ไม่รู้แต่อยากให้คนที่สองอยู่คนแรกก็เอาคนไปต่อต่อให้เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้คนที่สองก็มีตำแหน่งขึ้นมาเลยแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยธุรกิจคืออะไรไม่รู้เรื่องเลยหายนะแท้ๆเขาจะส่งต่อความสำเร็จได้อย่างไรเขาจะไปสอนทีมงานเขาได้อย่างไรในเมื่อทีมงานนั้นไม่ใช่ของเขาด้วย upline เอามาต่อให้ใครว่าจบบ้างครับ แล้วแล้วก็ชอบโชว์อะไรรู้ป่ะโชว์ว่าเนี่ยทีมเราตำแหน่งขึ้นกันเต็มเลยมาโดยไม่ถูกต้องเท่านั้นเลยจับต่อต่อกันหายนะแท้ๆแชร์ลูกโซ่ชัดๆเอาคนไม่มีศักยภาพไม่มีความสามารถขึ้นตำแหน่งท่านนึกถึงบริษัททั่วไปครับที่ท่านทำงานมาสิบปีอยู่ดีๆเอาใครไม่รู้ขึ้นตำแหน่งเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยงานไม่รู้สักอย่างท่านว่าบริษัทนี้มันจะรอดไหม องค์กรนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันทำยังไงให้องค์กรนี้รอดยาวๆรู้ไหมหลอกคนเข้ามาอีกเอาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวดัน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 ขึ้นตำแหน่งขึ้นตำแหน่งโชว์นะโชว์นะว่าขึ้นตำแหน่งนะแต่ในสมองนี่ไม่รู้เลยว่าจะส่งต่อความสำเร็จอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาให้ดูว่าทำไมการทำแบบนี้จึงเป็นหายนะทำไม การช่วยคนที่ไม่พร้อมช่วยตัวเองให้รู้ว่าธุรกิจเครือข่ายทำอย่างไรและทำเป็นคือหายนะแท้ๆครับแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำกันแบบนี้เพราะอะไรขี้เกียจสอนขี้เกียจสอนครับยัดยัดไปเลยเขาเผื่อเขามีตำแหน่งเขาจะได้ active ยืดได้ยืดแล้วไงเอาอะไรไปสอน upline ขี้เกียจสอนและคนที่เราดันขึ้นตำแหน่งจะสอนไหมอ่ะองค์กรเหล่านี้อยู่ไม่ยืดไม่เกินสามปีห้าปีเปลี่ยนใหม่ตลอดย้ายตลอดย้ายตลอดแต่ถามว่ารวยไหมรวยถามว่าโชว์รวยได้ไหมโชว์รวยได้เพื่อดึงดูดคนไม่รู้เรื่องเข้ามาในบริษัทใหม่แล้วทำแบบเดิมเมื่อไหร่เขาจะจบครับไม่มีวันจบเกมของเขาไม่มีวันจบในธุรกิจเครือข่ายคนที่จบคือคนที่มาต่อจากเขาพวกนี้จบเพราะ upline ส่งต่อสายลึกไม่เป็นจบทั้งแผงแต่พวกนี้จะไปโชว์รวยบริษัทอื่นต่อเดี๋ยววันนี้กระโดดบริษัทนี้ท่านนึกภาพออกไหมว่ามันคืออะไรมันคืออวสานของพวกนักขายของพวกเซลแมนขายธุรกิจกินนั่นเองทำยังไงให้ท่านไม่เป็นแบบนี้ท่านจะต้องทำสี่ชั้นลึกจากท่านให้ได้หรือสามชั้นลึกจากนายกให้ได้พูดง่ายๆท่านนับจากท่านลงมาอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เนี่ย อย่างนี้เราเรียกว่าท่านเริ่มมีอะไรแล้วถ้าท่านมีแค่นายกคนเดียวอันนี้หายนะชัดๆเพราะอะไรถ้านายกเลิกส่วนมากท่านก็อาจจะเลิกเพราะคิดว่าธุรกิจไม่ work แต่ถ้าท่านเลิกนายก ซึ่งท่านเป็นคนสปอนเซอร์มาจะคิดว่าโอ้โหคนมีประสบการณ์สปอนเซอร์เราเข้ามายังเลิกเราจะรอดเหรอเลิกหมดถ้าจะเห็นว่าองค์กรหนึ่งชั้นลึกนั้น อวสานชัดๆแต่ถ้าท่านทำเป็นอย่างนี้ท่านสอนนายกท่านได้นายกมาท่านสปอนเซอร์นายกท่านสอนนายกให้สปอนเซอร์นายขอได้ท่านสอนนายกให้ไปสอนนายขอให้สปอนเซอร์นายขอได้อย่างเงี้ยเรียกว่าส่งต่อความสำเร็จได้ต่อให้ท่านเลิกนายกจะไม่เลิกต่อให้นายกเลิกนายขอจะไม่เลิกท่านต้องรีบส่งต่อให้ทุกคนทำงานเป็นเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีลอกแบบสู่อิสรภาพครับคือท่านจะต้องสอนทอมท่านจะต้องรู้วิธีสอนทอม upline ส่วนมากไม่รู้วิธีสร้างงานสายลึกมันยังจบตั้งแต่ขั้นแรกคือ upline ไม่ดีเห็นหรือยังเห็นหรือยังส่วนมากองค์กรถ้า upline ไม่เข้าใจพาไปลุยตะลุยแต่ไม่สอนวิธีความเข้าใจธุรกิจเครือข่ายก่อนนี่จบเลยนะรอวันจบ upline ต้องรู้วิธีสอนทอมและ upline ต้องไปสอนทอมให้ทอมรู้วิธีนะ สอนแครอล ซึ่งทอมสปอนเซอร์เข้ามาให้รู้วิธีอุปถัมภ์เบตตี้เข้ามาแล้วก็รู้วิธีสปอนเซอร์เบตตี้ให้เบตตี้นั้นเนี่ยไปสปอนเซอร์คนใหม่ได้พูดง่ายๆมันมีการสอนอยู่สองอย่างเท่านั้นในธุรกิจขายสอนให้นำคนใหม่เข้าสอนให้นำคนเก่าโตการสอนให้กับคนของเราลูกตรงสอนสองอย่างนั้นเมื่อเราได้ทอมเข้ามาเราต้องสอนทอมให้ได้แครอลเข้าเห็นไหมสอนให้ได้คนใหม่เข้ารู้วิธีให้ได้คนใหม่เข้าแล้วก็รู้วิธีสอนให้แครอลโตแปลว่าแครอลต้องมีคนใหม่วิธีลอกแบบสู่อิสรภาพมีการสอนสองอย่างที่ท่านต้องทำให้ได้ครับสอนคนใหม่เข้าสอนคนเก่าโตท่านต้องสอนสองอย่างครับสอนการนำเสนอสี่สิบห้าวินาทีครับนำเสนออย่างไรระบบเป็นยังไงครับแล้วเมื่อเขาได้ทีมแล้วต้องให้เขาสอนเองเป็นส่วนมากผมเนี่ยจะไม่ค่อยให้เอาวิดีโอของผมเนี่ยไปสอนทีมงานของเขาต่อผมจะให้ลูกตรงผมไปสอนทีมงานของเขาเองเขาจะได้สอนเป็นถ้า ลูกตรงผมหลีกเลี่ยงไม่สอนแปลว่าเขาไม่มีอะไรเลยคือเขาจะกลวงนึกออกไหมพอเขากลวงปุ๊บเขาไม่สามารถสอนได้ท่านจะปล่อยมือเขาได้ยังไงท่านก็ต้องนั่งเบบีเขาตลอดไม่ได้ครับสองเดือนต้องปล่อยปล่อยมือให้ได้เราดูต่อนะเมื่อกี้วิธีลอกแบบสู่อิสรภาพคราวนี้ดูวิธีแห่งความล้มเหลวนักขายส่วนมากนั้นจะสปอนเซอร์คนติดตัวเยอะขนาดนี้เห็นไหมชาลีสปอนเซอร์คนติดตัวเยอะขนาดนี้ท่านจะเห็นว่าเขาสปอนเซอร์คนติดตัวหนึ่งร้อยสามสิบคนต่อให้เขาช่วยหนึ่งร้อยสามสิบคนทุกคนให้ได้คนละห้ามีหกร้อยห้าสิบรวมกันแล้วมีคนในองค์กรเจ็ดร้อยแปดสิบคุณคุณไหมเจ็ดร้อยแปดสิบ นี่เห็นไหมเจ็ดร้อยแปดสิบคนอันนี้คือห้าคนแตกห้าลงไปเรื่อยๆสี่ชั้นอันนี้คือคนเดียวครับสปอนเซอร์หนึ่งร้อยสามสิบแล้วแตกห้า เจ็ดร้อยแปดสิบแต่ชาลีไม่มีทางทำงานสายลึกกับคนหนึ่งร้อยสามสิบคนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสายได้อย่างมีคุณภาพชาลีจะตายแน่นอนการันตีนี่คือวิธีแห่งความล้มเหลวซึ่งเป็นวิธีที่นักขายทั่วไปหรือผู้นำทั่วไปชอบทำสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์ ในบริษัทในองค์กรที่ผมเป็นหุ้นส่วนอยู่เนี่ยถ้าเขามีการแข่งขันสปอนเซอร์ผมจะถอนตัวเอาอาจารย์ต้องทำเป็นตัวอย่างไม่ใช่เหรอใช่ผู้นำต้องทำเป็นตัวอย่างแต่ผมจะสปอนเซอร์ทำไมอีกผมมีลูกตรงยี่สิบ สามสิบคนแล้วตามสูตรแล้วเอามาอีกผมจะดูไหวเหรอการเป็นผู้นำไม่ง่ายนะหลงทางง่ายผมไม่หลงทางผมชัดเจนผมเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ให้ผมแข่งสปอนเซอร์ผมการันตีผมที่หนึ่งใครจะสปอนเซอร์สู้ผมได้หนึ่งร้อยสามสิบคนในหนึ่งเดือนจะเอาเยอะกว่านั้นก็ได้ไม่มีทางผมจะลงให้ทีมงานผมหมดกำลังใจทำไมแต่เป้าหมายผมสอนทีมผมให้เป็นที่หนึ่งไม่ดีกว่าเหรอท่านเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นนี่นี่คือวิธีแห่งความล้มเหลวอย่าทำแบบนี้แต่จงทำแบบนี้